สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาให้เคล็ดลับในการปิดการขายใน Inbox จากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยนะคะ เคยปิดผิดปิดถูกจน ปิดได้แม่นยำนะคะ แต่ที่สำคัญพี่จะบอกว่าการปิดการขายนั้น มีปิดได้ปิดไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ แล้วก็ ไม่ด่าลูกค้าทีหลังนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เขาทักมาถามเราใช่ไหม เราอย่าไปโทษว่าเราอ่ะลูกค้าไม่เอาเพราะอะไร เราจงมาสังเกตตัวเองว่า เราอ่ะปิดการขาย ถูกต้องหรือเปล่าทำไมลูกค้าถึงไม่สนใจ สินค้าเราหรือเขาอาจจะทักมาแค่ถาม หรืออยากจะรู้จักกับเราในกรณีนี้ก็มีนะ วันนี้เราจะปิดการขายอันดับแรกค่ะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ลูกค้า ทักมาหาเราสนใจค่ะ ราคาเท่าไหร่ เราอย่าเพิ่งตอบราคา ไปเลยนะคะ ให้เราห่วงใยลูกค้าค่ะสำหรับพี่พี่พูดคำว่าห่วงใยนะคะ ทุกที่พี่ขายได้ขายดีเพราะพี่ใช้คำว่าห่วงใยค่ะนะคะ ในใจเราเนี่ยห่วงเขาอยากจะให้เขาหายจากอาการที่เขาเป็นอยู่ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราขายผลิตภัณฑ์ดีท็อกเนาะ อ่ะพี่เคยขายดีท็อกเนาะ อ่ะ หนึ่ง ถ้าวันนี้เราจะขายดีท็อกใช่ไหมหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างปิดการขายคล้ายๆกันเนาะทุกคน อ่ะ หรือสบู่พิงค์เรดี้ก็ตามนะคะทุกคน ให้เราเป็นคุณหมอนะคะ ให้เราอ่ะถามปัญหาลูกค้าว่าลูกค้า มีปัญหา เกี่ยวกับกลิ่นคันตกขาวหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ท้องผูกหรือว่าวันนี้คุณลูกค้าอยากลดน้ำหนัก หรือว่าพุงใหญ่เลยอยากพุงยุบ อะไรประมาณนี้ถ้าลูกค้าถามกลับว่าทำไมต้องถาม ทำไมไม่ตอบราคาเลยล่ะก็ เราอ่ะแม่ค้าอยากจะให้ คุณพี่คุณลูกค้าเนี่ย ได้รู้ถึงผลประโยชน์ในการกินการใช้ สินค้าของเราค่ะนะคะให้บอกลูกค้าแบบนี้นะคะเท่านี้อ่ะ หรือว่าวันนี้คุณพี่ที่อยากมาลดน้ำหนักที่อยากกินดีท็อกอ่ะอยากผอมเนี่ยเพราะว่าแฟนบ่นแล้ว แฟนอยากให้ลดน้ำหนักหุ่นไม่โอเคแล้วหรือแม้กระทั่งวันนี้ลูกค้าอยากจะไปเมาดีฟเราก็มีข้อถามเราต้องถามลูกค้าเยอะเหมือนเป็นคุณหมอเราต้องขยี้คนไข้ให้ยอม รักษาตัวเองให้ได้ดูแลตัวเองให้ได้ อ่ะหรือว่าวันนี้คุณพี่แบบ อย่างพี่นิดยกตัวอย่างเช่นตัวพี่นิดเองอ่ะ เราก็อยากหุ่นดีนะท้องแบนราบเวลาเราอยากจะใส่ชุดรัดๆสวยๆมันดันพุงปิ้น มันก็ ไม่มั่นใจในตัวเอง พี่นิดก็เลยตัดสินใจเนี่ยลองทานตัวนี้3กล่องแล้วมันก็ทานดีแต่อันนี้ไม่ได้ขายมาพูดถึงมาเล่าให้ฟัง เนาะอ่ะ เนี่ยเราต้องถามปัญหาแล้วเขาจะตอบเรามา ถ้าเขาตอบว่าเฮ้ยเป็นทุกอย่างเลยหนึ่งเลยอยากลดน้ำหนักอยากหุ่นดีอยากให้พุงยุบมานะคะ ต่อมาค่ะเราก็มาที่สินค้าเราแล้วแหละทีนี้นะคะถ้าวันนี้คุณพี่มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าคุณพี่จะตัดสินใจกินตัวนี้นะคะ อ่ะมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะเป็นดีท็อก ช่วยขจัดของเสียขับอุจจาระตกค้างปรับสมดุลการขับถ่ายเร่งการเผาผลาญมีส่วนผสมของบุกที่ช่วยคุมความหิวให้คุณพี่เมื่อคุณพี่ทานน้อยลงไม่ทานจุกจิกแล้วเมื่อทานต่อเนื่องมากกว่า3 สัปดาห์3 เดือนอาจจะมีโอกาสที่ทำให้ลูกค้าพุงยุบน้ำหนักลดแต่มีรีวิวบางรีวิวที่ถ้าพุงเล็กๆก็ทำให้รีวิวยุบได้พุงยุบได้ภายในเท่านั้นเท่านี้เราก็บอกตามรีวิวหรือความจริงที่เรากินนะ อ่ะต่อกรณีที่เราเจอลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกใช่ไหม ก็บอกเขาไปเลยกินซองเดียวก็หายแล้ว นะคะแต่ระดับที่เขาอยากผอมใช่ไหมเราก็ต้องไปหาความรู้ทางแบรนด์มาแล้วแหละว่า ใครอ่ะที่แบบ จริงๆแล้วอ่ะ คนขายอ่ะ คนขายก็ต้องกินเอง ในกรณีที่ลูกค้าอยากผอมใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้เราเพิ่งขายเราก็อาจจะขายไปด้วยกินไปด้วย เนาะ หรือลดไปด้วยในกรณีนี้เนาะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า กินไปด้วย ขายไปด้วยเพราะว่าเรากลัวเสียเวลาเนาะค่ะทุกคนณตอนนั้นเนาะ นี่แหละ เราก็ต้องไปหารีวิวทางกลุ่มแล้วว่าไปถามแม่ทีมรายใหญ่แล้วแหละที่เราเป็นตัวแทนเนาะ ว่าพี่มีใครที่น้ำหนักประมาณนี้อ่ะแล้วเขาผอมได้เราไปถามไว้ก่อนก็ได้เพื่ออนาคตแบบว่า เราจะได้ปิดการขายกรณีนี้ได้แล้วก็เราก็ส่งค่ะ step ต่อมาคือส่งภาพค่ะ รีวิว ทางแบรนด์ไปให้เขาดูหรือรีวิวตัวเองอ่ะ ลูกค้าจะเชื่อถือมากเอาไปให้เขาดู สักประมาณ3รีวิว 3-4 รีวิวส่งไปเลยถ้าลูกค้าเห็นรีวิวลูกค้าจะรู้สึกว่าเออเห็นไหมคนอื่นเขาก็ยังลดได้เลยเขาจะรีบตัดสินใจที่จะเอาค่ะนะคะ ต่อมาพอเขาเห็นรีวิวแล้วนะคะ เราก็ถามลูกค้าด้วยว่าณตอนนี้ ลูกค้า กินใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่คะที่ดูแลตัวเองอยู่ณตอนนี้ นะ เราก็ต้อง ถามเขาอีกทีหนึ่งพอเขาบอกว่ากินตัวนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็โห ถ้าลูกค้าว่ากินตัวนี้ถ้าเรารู้ว่า ผลิตภัณฑ์ตัวแบรนด์เนี้ยเป็นของใครของใครเราก็สามารถตอบ ตรงกันข้ามให้ลูกค้าได้ว่ามันโอเคไหมถ้ากินตัวนี้ก็บอกว่าเฮ้ยระวังนะถ้าทานตัวนี้อะไรประมาณเนี้ย เนาะ ต่อมาค่ะนะคะ ถ้าหลังจากนั้นเนาะ สมมุติว่าเราปิดการขายแล้วถามลูกค้าเลยค่ะถ้าสมมติวันนี้ลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้า รู้ไหมคะว่าเรามีราคาที่มันโคตรคุ้มมากเลยนะคะบอกราคานะอย่าเพิ่งบอกราคาอันดับแรก step แรกหลักๆ1 ถึง 8 step เนี่ยนะ ห้าม อย่าเพิ่งตอบราคา พอลูกค้าบอกมาหมดเราให้ความรู้สินค้าเราแล้วใช่ไหม เราค่อยมาบอกราคานะคะ ราคาเท่านี้คุ้มมากถ้าวันนี้คุณพี่สนใจอยากได้จริงนะคะ39 บาท 340 ส่งฟรีค่ะ รวมส่งนะคะ เลยว่าวันนี้คุณพี่รู้หรือไม่ ถ้าคุณพี่จะสั่งจริงๆอ่ะ มันคุ้มมาก มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ อ่ะนะคะ ถ้าวันนี้คุณพี่จะรับจริงๆเนี่ย รีบสั่งนะคะ เพราะว่าเราขายดีมาก เรากำลังแพ็คของส่งของเลย เอาโมเมนต์นี้ก็ได้นะ แล้ว เราก็ แพ็คของส่งของถ่ายรูปให้ลูกค้าดู แต่บางโมเมนต์ที่ยังไม่มีออเดอร์ เราก็ถ่ายแล้วเอากล่องไว้ใกล้ๆแล้วกำลังแพ็คของให้ลูกค้าดูถ่ายรูปให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าดูเลยว่ากำลังแพ็คของส่งของอยู่ถ้าวันนี้ลูกค้าไม่รีบสั่งไม่รีบเอานะคะ มันขายดีมากหรือมันจะหมดแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย ต่อมานะคะ ให้เรา <coughs> เดี๋ยวพี่ลืมค่ะ <laughs> แต่ปกติไม่ได้ปิดอะไรเยอะแยะ ปิดแป๊บๆก็ได้แล้ว พอหลังจากลูกค้าบอกปัญหามา พี่นิดก็แก้ไขด้วยสินค้า แล้วก็เอารีวิวให้ แล้วก็ถามลูกค้าว่ารับเท่าไหร่คะ สะดวกโอนหรือว่าเก็บปลายทาง พี่ปิดแค่นี้ค่ะ สั้นๆ แล้วก็ได้เลยจากประสบการณ์ตัวเองนะ แต่ส่วนมากลูกค้าส่องเรามามากพอแล้ว บางคนเขาพร้อมเอา บางคนเขาบอกว่าไม่เอาเท่านั้นนี่ไม่ต้องอะไรมากมาย พี่จะเอาแล้วก็มีลูกค้าบางคนนะ เขาจะเอาเลยก็มี เพราะว่าเขาส่องเรามานาน เขาติดตามเรามานาน เขารู้จักเราแล้ว แล้วต่อสเต็ปต่อมาสุดท้ายคือ ระหว่างการคุยลูกค้าเขาตกลงเหมือนเขาจะเอาแล้วอ่ะ มันจะมีกรณีที่แบบว่า ลูกค้าสั่งเราแล้วเขาบอกว่าเขาจะพร้อมโอน แต่เขาไม่โอน ในกรณีนี้เดี๋ยวพี่จะมาให้ แต่หลังจากนั้นพอปิดการขายได้แล้ว เราอย่าลืมค่ะ บอกลูกค้าว่าถ้าวันนี้ ลูกค้า โอนแล้วให้แจ้งสลิปด้วยนะคะ ต่อมาสเต็ปสุดท้ายนี่นะไอในกรณีเนี้ยนะคะเดี๋ยวคิดก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่นี่คิดแป๊บนึงนะ ให้เราอ่ะ ให้ลูกค้ารู้สึกรับผิดชอบในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขาบอกว่าเขาจะเอาใช่ไหมก็ต้องเราต้องทำให้เขา สั่งซื้อสินค้ากับเราให้ได้นะคะด้วยการที่เราบอกลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าจะรับจริงๆให้ลูกค้าแบบแจ้งชื่อที่อยู่ไว้เลยนะเดี๋ยวหนูจะแพ็คส่งพร้อมกันให้กับลูกค้าคนอื่นจะได้ถึงไวๆอะไรประมาณเนี้ย นะแค่นี้แหละก็เสร็จแล้วหลังจากที่กรณีที่ลูกค้าบอกว่า จะเอาจริงๆ แต่ว่ายังไม่ได้โอน จะโอนตอนเช้านะคะ แต่ดันมีโมเมนต์ที่เคยเจอเหมือนกันค่ะ แต่เราต้องทักไปถามลูกค้าด้วยมารยาทนะคะว่า สวัสดีค่ะ คุณพี่นะคะ ถ้าวันนี้คุณพี่ จะโอนเวลาไหนก็แจ้งสลิปแม่ค้าด้วยนะคะ เราจะได้แพ็คส่งพร้อมกัน บางคนเขาลืมจริงๆนะ สมองของคนเราเนี่ย บางทีตอนคืนเขาสั่งใช่ไหมแต่เช้ามาเขาลืมก็มี เราอย่าลืมไปแบบดันสมองลูกค้าให้จำได้ด้วยนะ เพราะว่าเราเคยเจอโมเมนต์นี้ เราก็ไปทักถามแบบนี้แหละ ก็ทำให้เราอ่ะ ขายได้ นะปิดการขายได้แล้วลูกค้าก็โอนให้ เขาบอกว่าเขาลืมจริงๆค่ะนะคะ เห็นไหม เคล็ดลับนี้ก็เอาไปใช้ดูสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังเจอโมเมนต์ที่ลูกค้าไม่โอนนะคะ แต่ผลสุดท้ายคุณก็ไปด่าลูกค้า แบบนี้ยิ่งไม่ได้ไปใหญ่เลย เราไม่ต้องไปด่าเขาเลยค่ะเขาอาจจะมาถามมาก่อน ทีหลังเขาอาจจะมาซื้ออีกก็ได้ ใครจะไปรู้ค่ะนะคะ คุณต้องใจใหญ่นะ การที่จะเป็นแม่ค้าเนี่ยค่ะ ต้องเป็นคนที่มีมารยาทที่ดีต่อลูกค้าค่ะนะแล้วเขาจะรักเราค่ะนะต้องเป็นคนที่ใจกว้างด้วยนะคะ ไปเลยจ้ะบ๊ายบาย